สวัสดีครับ วันนี้มาแจ้งอัปเดตเกี่ยวกับ ห้องเรียนบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ วันนี้จะอัปเดตห้องเรียนเข้าไปใส่วงจรนะครับ เน้นนะครับ Service Manual และวงจรเพิ่มเข้าอีกประมาณ 20 กว่ารุ่น ลงไปในห้องเรียน นะครับ วันนี้จะมีที่ลงไปก็จะมีของ Fujitsu Samsung นะครับ Hitachi Haier นะครับ Sharp แล้วก็ Mitsubishi 6 ยี่ห้อเป็น Service Manual นะครับ แล้วก็บางเล่มจะมีวงจรด้วย นะฮะใส่ไว้ในห้องเรียน ซ่อมบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์ให้แล้วนะครับ เอาไว้ดูอ้างอิงเวลาซ่อมบอร์ดนะครับ บอร์ดมาแต่โอเค เรามีวงจรดูเทียบกับบอร์ดรุ่นใกล้เคียงกัน เราจะได้มองภาพออกมันตรงไหนไปไหน นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าห้องเรียนอินเวอร์เตอร์พอเข้าไปแล้วเนี่ยจะหาไอ้วงจรนี้จากไหนนะครับ นะฮะเวลาที่มาเข้าไปในห้องเรียนแล้วนะครับ ให้พวกเราถ้าจะโหลดวงจรให้มาที่ไฟล์ นะครับ ติ๊กมาที่ไฟล์ นะครับ อันนี้ อาจารย์ก็จะใส่ให้แล้วนะครับ ให้พวกเราทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ คลิกนะครับอยากดาวน์โหลดรุ่นไหนก็คลิกกันเลยนะครับนี่อันนี้ของมิซูรุ่นนี้มิซูนะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกฟูจิสึทั้งหลายแหละ นะฮะ ลงวันนี้ลงไปให้ 20 กว่าโมเดลทั้งหมด พวกเราก็ ใครจะเอารุ่นไหนก็ไปโหลดอันนะครับเป็น PDF หมดเลย โหลดแล้วเข้าไปดูได้เลย นะอันนี้คือ ข้อมูลที่ลงไว้ให้ในห้องเรียนแล้ว นะครับ ทั้งหมด อยู่ตรงไฟล์นะครับ หรือจะไปไล่ดูในกระทู้ก็ได้เพราะในกระทู้อาจารย์จะทำไอ้นี้ไว้ให้ จะเขียนไว้ให้ว่าเป็น ของรุ่นไหน ยี่ห้ออะไรนะครับ นะหรือจะไล่ดูในกระทู้ก็ได้นะครับเนี่ย นะฮะอันนี้ก็มิซูใช่ไหมฮะตัวนี้แต่ว่าเราไฟล์มันไม่มีชื่อมันจะไม่ได้บอกว่ารุ่นไหน ครับอันนี้ก็ลงฟูจิสึไว้ให้ นะครับ จะไล่ดูตรงนี้ก็ได้ หรือจะไป คลิกดาวน์โหลดที่ไฟล์แล้วทีเดียวแล้วก็ดึงขึ้นมาดูทั้งหมดได้เลย นะครับ แล้วเวลาใช้ห้องเรียนเราก็เวลาเข้าห้องเรียนเสร็จแล้วก็นะครับ เริ่มต้นเวลาอยากดูคลิปก็มาที่นี่ นะครับ คลิกมาตรงนี้ หรือตรงแนะนำก็ได้นะครับเนี่ย เราไปคลิกตรงแนะนำตรงนี้ ปุ๊บมันได้ขึ้นละอันนี้นะครับ นี่ก็มานะครับ แล้วก็คลิกตรงเพิ่มเติมมันจะขึ้นเป็นสารบัญมันทั้งหมด นะครับแล้วก็ดูเอาจะเอาดูจะได้แบ่งกลุ่มนะครับ ตอนนี้ในห้องเรียนเราก็มี LG นะครับ LG Fujitsu นะครับ ก็จะแบ่งเป็นชุดๆไว้ให้นะครับฟูจิซึ นะครับแล้วก็มิตซูบิชิ Heavy Super Slim นะครับ อันนี้ลงมาให้เรียบร้อยแล้ว แยกเป็นอาการแต่ละส่วนแต่ละส่วนให้หมดแล้ว พวกเราก็เข้าไปดูได้เลยแล้วก็ไดกินนะครับไดกิน อันนี้ไดกินทั้งหมด นะฮะแล้วก็แคเรียรู้สึกไดกินแล้วเป็นแคเรียแคเรียต่อ นะครับแล้วก็ซัมซุง นะครับแล้วก็มีวงจรของชาร์ปนะครับที่ตอนนี้อัปเดตในห้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปดูกัน ตอนนี้เราอัปเดตข้อมูลให้เรียบร้อยมีวงจรให้เรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจจะลงเรียน ออนไลน์ก็ inbox มาคุยกันนะครับสวัสดีครับ